ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดนอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นดอกจำปี หรือ ดอกจำปา เพิ่นว่า เป็นความฝันที่ดี ผู้ที่ฝันนั่นสิได้รับความสุขจากชีวิตภายในครอบครัว หรือได้รับโชคลาภจากหน้าที่การงานที่ดีขึ้น เลขนำโชค เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง สองหก สองแปด สองสาม สองเก้า